Soil and Water, a Source of Life ดินดีน้ำสมบูรณ์ เกื้อกูลชีวิต อำเภอเมืองกระบี่ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกระบี่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองกระบี่ และหน่วยงานภาคีทุกภาคส่วน ร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมเนื่องในวันดินโลก ซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของดิน และคุณค่าของทรัพยากรดิน พร้อมทั้งประกาศพระเกียรติคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้ทรงมุ่งมั่นศึกษา และพัฒนาการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรดิน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับพสกนิกรชาวไทย กิจกรรมที่ได้ขับเคลื่อนได้แก่ นิทรรศการการเรียนรู้เกี่ยวกับดิน การสาธิตการเรียนรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ การทำปุ๋ยหมัก การขยายพันธุ์พืช และเกษตรผสมผสาน ความอุดมสมบูรณ์ของดินส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหาร เพื่อให้ความมั่นคงทางอาหารยังคงอยู่ได้อย่างยั่งยืน อำเภอเมืองกระบี่ได้มีการจัดกิจกรรมปลูกผักปลูกรัก ณ บ้านพักนายอำเภอเมืองกระบี่ โดยการจัดทำแปลงเรียนรู้การปลูกผักสวนครัว บริเวณบ้านพักนายอำเภอเมืองกระบี่ เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ และแบ่งปันพันธุ์ผักสวนครัว เป็นคลังอาหารให้กับชุมชน นอกจากดินจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญต่อการดำรงชีพของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกแล้ว ดินยังช่วยพัฒนาระบบนิเวศให้มีความยั่งยืน เอื้อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ ดินเป็นแหล่งผลิตอาหาร หรือที่เรียกว่า อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน อยากให้ทุกคนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญ และคุณค่าของทรัพยากรดิน และใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน